ผมถือให้ครับ
ไม่เป็นไรค่ะน้องพีเดี๋ยวจัดการให้
ว่าไงพี่ นึกอะไรถึงโทรหาผมเนี่ย
ฉันก็แค่นึกไม่ออกเลยสิ ว่าทำไมแกถึงได้มาระยองกับครอบครัวแก้วได้
พี่รู้ได้ไงว่าผมอยู่ระยองฮะ
นี่ เดี๋ยวแกไปคุยกับฉันที่ข้างตลาดนะด้านโน้นนะ เดี๋ยวนี้ ไป
มีอะไรป่ะพี่ ไม่มีอะไร กล้อง เดี๋ยวผมไปซื้อของตรงนู้นก่อนนะเสร็จแล้วเดี๋ยวผมโทรหา พี่มานี่ได้ไง
ไอ้คุณพี ฉันต่างหากอะไรที่ต้องถามแก แกมาที่นี่ได้ไง นี่น้องยังแถมมาครอบครัวแก้วอีก
ก็ กล้องเขาเป็นน้องชายพี่แก้วเขาเป็นคนทำกายภาพให้ผม
ก็แค่นักทำกายภาพบำบัด ทำไมไปสนิทกันถึงขนาดพามาเที่ยวบ้านพ่อเลยเหรอ
พี่จะรู้ไปทำไมอ่ะ พี่พักที่ไหนอ่ะ
แกจะรู้ไปทำไม เฮ้ย นี่อย่ามาเปลี่ยนเรื่องนะ ว่าแต่ว่าแก้วเขารู้เปล่า ว่าแกเป็นน้องชายฉันอะ
พี่ก็น่าจะรู้เครดิตของพี่ดีนะว่าเป็นยังไง พี่คิดว่าถ้าเขารู้ว่าเขาจะมองหน้าผมไหมล่ะ
ก็แปลว่า ยังไม่มีใครรู้ใช่ไหมว่าแกเป็นใครอะ
พี่เลิกยุ่งกับผมได้ไหม
ไม่ได้ เพราะฉันเป็นพี่แก
ที่พี่ทำเรื่องจนเมียตัวเองติดคุกอ่ะผมยังไม่ยุ่งเลย
ไอพี ฮัลโหล ฮะ คุณมาถึงแล้วครับ เดี๋ยวผมจะรีบไปเดี๋ยวนี้ ครับครับ พอดีฉันมีนัดต้องรีบไปก่อน ไว้เดี๋ยวคุยกัน
กล้อง
นี่มันอะไรกันพี
อยู่ดีๆเขาก็โทรหาผม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเข้ามานี่ได้ยังไง
คุณไม่ได้บอกเขาใช่ไหม
ผมจะบอกเขาทำไม
ถ้าไม่มีใครบอกเขาอ่ะ เขาจะมาอยู่ที่นี่เองได้ยังไง มันบังเอิญเกินไปอ่ะ
นี่คุณไม่เชื่อผมเหรอ ผมไม่รู้ว่าเขามานี่ได้ยังไงแต่ผมไม่ได้บอกเขาโอเค กล้อง ผมไม่ได้เป็นคนเรียกเขามาจริงๆ เมื่อกี้เขาก็คาดคั้นว่าผมสนิทกับครอบครัวคุณได้ยังไง แล้วผมก็บอกเขาไปแล้วว่าคุณเป็นแค่คนทำกายภาพให้ผม
งั้นก็อยากให้คนอื่นรู้ก็แล้วกัน ว่าคุณพิพัฒน์อยู่นี่อ่ะ ผมไม่อยากให้ทุกคนเครียดอีก